ครับสำหรับคนที่ผิดก็งวดหน้าแก้ตัวใหม่ มีให้ลุ้นทุกเดือน จะประท้วงรัฐบาลลาออกยุบสภาอะไรก็แล้วแต่แต่ยังไงก็แล้วแต่หวยต้องออกครับ หวยเด็ดมาจาก พระพันปี เขาถูก เลขท้ายก็ถูกเลขหน้า มารับรางวัล ถูกกี่ใบอ่ะถูกกี่ใบอ่ะ
การถ่ายรูปไว้อีกเป็นเป็นหลักฐาน
ถ่ายรูปเป็นหลักฐานว่ารับเงินไปแล้ว ตรวจสอบก่อนว่าถูกจริงหรือเปล่า
โอ้นี่ไง วันที่ห้า ไม่ใช่ไม่ถูก
เอาลอตเตอรี่ไปแล้วก็เอาเงินมาแค่นั้นเองง่ายๆ โฉมหน้าของผู้ที่ ถูกลอตเตอรี่ครับ ตรวจสอบดูก่อนว่ามันนอกจากเลขท้ายแล้วมันมีรางรางวัลอะไรอีกหรือเปล่า สรุปแล้ว เลขท้าย สองตัวห้าใบ เลขหน้าสามตัว ห้าใบเลขท้ายสองตัวหกใบเลย แปดแปดหกหนึ่งสี่ ยังไม่ได้รับตังค์กำลังเช็ค
โอ้เจ๋งเลยหกหนึ่งสี่ ตัวเจ็ดสองสาม
เลขหน้าห้าใบ ครับตรวจสอบความถูกต้องมีการเช็คว่ามันลอตเตอรี่ปลอมอ่ะใช้น้ำยาอะไรก็ไม่รู้ ใช้น้ำยาทาทาถ้าเลขมันไม่ลอกก็แสดงว่าของจริง ยึดเงิน เลขหน้าสองหมื่นใบละสี่พัน สรุปรวมยอดเป็นเงิน
สามหมื่นสอง
คิดให้ถูกนะคิด คิดเกินถือว่าเลยตามเลยถ้าคิดผิด มาเอาคืน รวมเป็นเงินที่ถูกรางวัลทั้งหมด สามหมื่น สามหมื่นสองวันนี้ ก็ดีใจกับคนที่ถูกรางวัลด้วยนะครับสำหรับคนที่ผิดก็งวดหน้าแก้ตัวใหม่ มีให้ลุ้นทุกเดือน จะประท้วงรัฐบาลลาออกยุบสภาอะไรก็แล้วแต่แต่ยังไงก็แล้วแต่หวยต้องออกครับ ลอตเตอรี่แท้เงินแท้ ถูกรางวัลก็มาขึ้นได้ เลขท้ายเลขหน้า ถ้าเงินไม่ใช่ ยี่สิบสามสิบล้านก็มาขึ้นแถวนี้ก็แล้วกัน แต่ถ้าถูกรางวัลใหญ่ๆไปขึ้นกองสลาก นับเงินไหม ไปฉลอง
ใบเดียวเจ็ดสามสาม
พรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้ไปฉลอง
ตรวจสอบก่อนตรวจสอบก่อน
เป็ดปักกิ่ง มีเงินแล้วครับเดี๋ยวไปฉลองเป็ดปักกิ่ง
ฮะแปดสิบบาทเอาไปจะได้เต็มเต็ม
พี่เขาก็ถูกงานพี่ถูกพี่ถูกเลขอะไรอ่ะ
เจ็ดสามสาม
เจ็ดสามสาม โอ้ดีใจด้วยครับ
ใบเดียว
เจ็ดสามสามใบเดียว ใบเดียวเดี๋ยวนั่งกินลาบส้มตำน้ำตกแถวเนี้ย นี่เขาถูกห้าใบ เดี๋ยวไปกินเป็ดปักกิ่ง
เจ๋งเลย
เจ๋งเลยเนี่ย คอยขึ้นรางวัลอีกหลายคนครับมีวันนี้มีถูกกันเยอะเลขแปดแปดพระบรมราชชนนีอายุอะไรอายุของ พระพันปีหลวง อายุพระพันปีหลวง